ได้ก็เข้าสู่ paper กันนะครับ วันนี้ก็ตัวแรกก็เป็น BJC นะครับ ก็มาอัปเดตกันเพราะว่าเมื่อวานราคาเนี่ยลงมาเยอะมาก แล้วก็ต้องยอมรับคือโหนหุ้นเองเราก็เชียร์ทั้ง 3 คนด้วยนะครับ เพราะว่าโดยภาพรวมจริงธุรกิจเนี่ยมันก็น่าจะไปได้ต่อนะครับกำไรไตรมาส1เนี่ยมันออกมา 428 ล้าน ก็ต้องยอมรับว่า เรียกว่าลบเยอะนะครับ Q year on year แล้วก็ Q on Q เลย อันนี้ถือว่าน้อยกว่าที่เราและตลาดคาดค่อนข้างเยอะ มันมีปัจจัยสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีจ่าย ก็จะมีการจ่ายภาษีเนี่ยเรียกว่าถ้าดูบรรทัดกำไรก่อนภาษีเนี่ยมันจะอยู่ 900 กว่าล้าน แล้วก็จ่ายภาษีไปเกือบ 500 ล้านเลย มันก็เป็นเกือบครึ่งหนึ่งของกำไร ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปเจาะกันเพิ่มเติมนะครับว่าเป็น extra ตรงไหน แต่ถ้าพูดถึงบรรทัดที่ก่อนภาษีเนี่ยถือว่าการดำเนินงานก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับกำไรเกือบพันล้านเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เข้ามาทำให้ตัวกำไร bottom line เนี่ยมันดูแย่ไปนั้นเนี่ยประเด็นเนี้ยก็เลยเป็นประเด็นสำคัญที่ว่ามันคงไม่น่าจะยืนการจ่ายภาษี 50% อย่างเงี้ยไปทุกไตรมาสอยู่แล้ว ก็เลยเชื่อว่าเมื่อวานที่ราคาหุ้นมันลงมาหนักๆเนี่ยน่าจะมี correction ได้ไม่ยากนะครับ ก็เลยว่าใครที่ถือหุ้นอยู่ก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้ถือไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามภาพรวมของธุรกิจเนี่ยยังไงก็มีการเติบโตแน่นอน ปีนี้เนี่ยเราไปก็เรียกว่ามีอัปเดตกันเนี่ยก็ภาพรวมธุรกิจเลยก็คือถือว่าโอเค ไม่ว่าจะเป็นด้าน Big C เนี่ยรายได้ก็บวกขึ้น ด้าน Packaging เนี่ยก็ Margin ก็ดีขึ้นนะครับ เพราะต้นทุนอลูมิเนียมเนี่ยลดลง แล้วก็เบียร์ขายดีขึ้นเนี่ยกระป๋องต่างๆเนี่ยบรรจุภัณฑ์มันมากขึ้น แล้วก็รวมถึงพวก non food นะครับ personal care ต่างๆ ก็ยังขายดีอยู่นะครับ Margin ก็บวกได้ 150 bip งั้นธุรกิจไปภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แย่เลยนะครับ ก็ถือว่า BJC เองก็เป็นตัวหนึ่งที่เรายังเชื่อว่ามันจะมีการ เรียกว่า perform ที่ค่อนข้างจะโอเคในปีนี้นะครับ เรามีการปรับประมาณการเพราะว่าจริงๆ อย่างตั้งแต่วันที่โหนหุ้นละที่คุณนพเขาพูดไปว่าเราอาจจะ overshoot ไปนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับ consensus อะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีการอัปเดตตัวเลขต่างๆไส้ในต่างๆ หลังจากงบไตรมาสหนึ่งออกมาเนี่ยก็ปรับลงมานะครับก็เรียกว่าตอนนี้ก็ยังมีการเติบโตอยู่ แต่ว่า target price ก็ลดลงมาเหลือ 31 บาทนะครับซึ่งยังมี upside อยู่พอสมควรเลยนั้น BJC เนี่ยถามว่าน่ากลัวไหมคือมันไม่ได้น่ากลัวแบบที่ไม่ใช่ว่าธุรกิจมันไม่ดี มันเป็นธุรกิจโอเค แล้วก็มีเรื่องของภาษีจ่ายที่มากกว่าปกตินะครับ ถ้าตรงนี้แก้ไขได้ไตรมาสต่อๆไปไม่มีเรื่องภาษีเนี่ยก็น่าจะกลับมาได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับงั้นตัวนี้ยังแนะนำซื้อนะครับ ก็จังหวะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามีอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าถือไปยาวๆเนี่ยน่าจะโอเคที่มันจะฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับ อีกตัวเป็นประชุมนักวิเคราะห์ของ BAM นะครับก็ภาพก็อาจจะกลางๆ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับคือ BAM นี่ ราคามันลงมาจากที่มันไปชน 10 บาทเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะ แต่หลังจากที่ประชุมนักวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยต้องภาพรวมๆเนี่ยมันไม่ก็ยังไม่ได้แย่นะครับ ตัว NPL ก็มีการแปลงเป็นเงินกู้ระยะยาวให้กับลูกค้าเพื่อที่จะได้เรียกว่าไปต่อลูกค้าสามารถไปต่อได้ แล้วก็รวมถึง NPA เนี่ยก็ยังได้ราคา 90%ของราคาที่ประเมิน ก็ถือว่าภาพเนี่ยยังไม่ได้แย่แต่ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจ ซึ่งอาจจะยังช่วง1 quarter 1 quarter 2อาจจะยังไม่ค่อยดี BAM ก็เลยอาจจะเรียกว่าค่อนข้าง neutral มากกว่า แต่ว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นจากงบประมาณรวมถึงเงินดิจิทัลเนี่ยเราก็เชื่อว่า BAM ก็น่าจะกลับมา outperform ได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ อันนี้ก็แล้วก็ JV ที่เขาคุยกับออมสินตั้งตัว AMC เนี่ยก็เรียกว่าเป็น final stage ละก็น่าจะประกาศได้ในเร็ววันนี้นะครับ เราก็ยังแนะนำซื้อ BAM นะครับ target ก็ยังอยู่ที่ 12 บาท แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของซื้อแล้วเก็บยาวๆ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็น bottom fishing ได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ อีกตัวเป็น OSP นะครับ กลุ่มเครื่องดื่ม น่าจะเป็นตัวสุดท้ายในกลุ่มเครื่องดื่ม แล้วก็ประกาศออกมากำไร 828 ล้านเนี่ยบวก year on year แล้วก็บวก Q on Q นะครับ แล้วก็ถ้า โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า มันก็เป็นเหมือนกลุ่มเครื่องดื่มเลยก็คือรายได้เนี่ยบวกทั้ง year on year Q on Q ประมาณ 11%ตัวนี้นี่ก็คือตัวหลักที่ทำให้รายได้เติบโตก็มาจากเครื่องดื่ม พวกเครื่องดื่มพลังงานนะครับ อันนี้ก็เขาก็มี market share ที่ดีขึ้น ตอนนี้ก็เกิน 46%ไปแล้ว แล้วก็ต่างประเทศก็ดีขึ้นที่เมียนมาด้วยนะครับ Personal Care ก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ก็ถือว่าขายดีขึ้น แต่ว่า Supply Chain แล้วก็ธุรกิจ OEM เป็นตัวที่ดึงลงนิดหน่อยนะครับไตรมาส2นี่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเติบโตได้ต่อนะครับ เพราะว่าตลาดของเครื่องดื่มพลังงานเนี่ยมันยังโตต่อเนื่องอยู่ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเชื่อว่าน่าจะกลับมาได้ในปีนี้นะครับ ก็ยังแนะนำซื้อ target ที่ 23.5 นะครับ แล้วก็ CK นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน top pick ของตัว รับเหมาเนี่ยออกมากำไรไตรมาส1ก็ 121 ล้านนะครับ อย่างที่เมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้ว ดังนั้นภาพรวมเนี่ยต้องถือว่าครึ่งปีแรกเนี่ยยังไม่ได้เป็นอะไรที่โดดเด่นมาก ก็ต้องไปรอครึ่งปีหลัง แต่สิ่งที่อยากจะย้ำอีกทีก็คือเรื่องของ backlog ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี backlog สูงนะครับ ตอนนี้130,000 ล้าน แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ ที่เขาอยู่ใน pipeline ถ้าสมมุติเขาได้มาหมดเนี่ยรวมๆแล้วจะ backlog อาจจะเพิ่มไปได้ถึง 200,000 กว่าล้านเลย ก็เลยเป็นตัวที่มีเรียกว่า potential ที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้ายังแนะนำซื้อนะครับ ก็ target อยู่ที่ 27 บาท แล้วถ้า BEM ได้สายสีส้มเนี่ยจะบวกให้ CK ไปอีก 3 บาทก็เป็น 30 บาทนะครับ แต่ก็เป็นลักษณะของลงทุนเป็นระยะยาวนิดนึง เพราะว่ารับเหมาเองน่าจะ outperform ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ โอเค paper ก็คงประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกับพี่วัดเลยนะครับ สวัสดีครับพี่วัด